ไปแล้ว
Smackdown.
โจมตี
I was built for aquatic duels! Witness the might of the sea!
ถอยไป
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Invisibility.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เข้าปะทะตรงนี้
No home run for you.
Through the waves!
ระวัง
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
That's a good sign.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Light them up. Curve this. Slay. You are glimmering.
โจมตี ระวัง
Gotcha. Witness the might of the sea! That's a good sign. Still swimming.
Come to my side.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
That's a good sign.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
For you. Warrior of the light.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
Yep.
แม่มันจะ
For trouble.
นี่มันหอมฉุย
ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
Garbage from the water.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่เด็กๆไปน้อง แบบเนี้ยนี่บ้านหรือเปล่า
กูจะแทงให้มิดเลย
ฮะ
Still swimming. Gotcha.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นมันคนหรือขี้กันวะ
นิ่มขนาดนี้
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Freeze!
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ เด็กๆไปน้อง เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนี่บ้าหรือเปล่าฮะ
มีอีกไหมงามไส้
Through the waves. Still swimming. Through the waves. Witness the might of the sea!
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก มีอีกไหมไอ้งามไส้ เด็กๆไปน้อง
มีอีกไหมงามไส้
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
นิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กัน
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะไม่ขนามือพี่เลย
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ข้าบอก
นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย